My name is Alex Mercer. I'm the reason for all of this. They call me a killer, a monster, a terrorist. I'm all of these things.
We have less than an hour. What's next?
The last person responsible for all of this dies tonight.
If we make it out of here. You think you're ready?
I was made for this.
สวัสดีครับผมวซากุซามาแคสเกมเมอร์วันนี้ก็สู่ช่วงไฟเตอร์สไตล์ผมจะเปิดมาเพลย์เกม Prototype นะฮะ mission กับ part ที่1แล้วนะครับผม เป็นโปรเจกต์เกมเก่าเล่าใหม่นะครับผมเป็น เกมนี้เลยครับผม Prototype ออกในช่วงปี 2009 นะครับผมถามว่าทำไมผมต้องเล่นเกมนี้เนี่ยเพราะว่า เกมมีอยู่เกมนี้เกมเดียวนี่แหละที่แบบอยาก cast มานานมากแล้วล่ะแต่ก็ไม่มีโอกาส cast สักทีเนาะเพราะมันเป็นเกม ต่อสู้ที่แบบสนุกมากอะไรประมาณนี้เนาะใครเคยเล่นก็น่าจะรู้เนาะครับผมวันนี้ก็จะมา เริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม วันนี้ผมเล่นจบแล้วทีนึงครับผมเพื่อปลดระดับมาระดับ hard นะครับผม ระดับ hard ธรรมดาเลย เอาสล็อต2แล้วกันนะฮะ สล็อตแรกคือเล่นจบไปแล้วผมวันนี้ก็ save ในสล็อต2นะครับผม เรื่องราวเป็นไงก็ติดตามเอานะ ฮะ ผมจะเล่นเป็น คลิปละ mission แล้วกันนะครับผมบอกว่า <laughs> เพราะว่า ยังมีปัญหาเรื่อง ฮาร์ดดิสก์นะฮะฮาร์ดดิสก์น้อยครับผมตอนมีอยู่48จิกนะตอนนี้ <laughs> ถ่ายได้ไม่มากครับผม อ๋ออันนี้ผมขอข้ามแล้วกันเพราะว่ามันเป็น หนังติดมันเป็นหนังที่มันมีลิขสิทธิ์นะครับผมซึ่งผมโดนมาแล้วล่ะนะฮะโดนมาแล้วทีนึงนะครับผม ตัวพระเอกเราชื่อ Alex Mercer ครับผมนะเป็นผู้ติดเชื้อแหละ เป็นผู้ติดเชื้อแล้วสามารถ แปลงอาวุธได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกรงเล็บดาบเดืออะไรประมาณเนี้ยบวกกับทหารมาแป๊บ โดดที Rider Kick Rider Kick <laughs> มันเลยทีนี้นี่คลิกซ้ายต่อยคลิกซ้ายต่อยคลิกขวากระทืบนะครับผมเมื่อกี้อ้วนอะไรไปลืมด่าเลย <laughs> ไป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  ตอนนี้เราอยู่นิวยอร์กซิตี้ครับผม ตอนนี้นิวยอร์กกำลัง เกิดปัญหาครับผม
Took everything from me.
การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะ
They're responsible.
คือเกิดจากการ อะไรนะทดลอง
They'll pay.
ขีปนาวุธนะครับผม พระเอก เบ่งสั่งเบ่งขี้แล้วก็เสกกรงเล็บออกมาครับผมอย่างกับ X-Men นะฮะ รอเหี้ยอะไรล่ะ <laughs> ฟันดีฮะ จังหวะนี้อุ้ย Rider Kick ผิดคนโทษฮะ ทีบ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 อันนี้คลิกขวาค้างค้างอุ้ยโทษโทษโทษคลิกขวาค้างค้างเสียบโอ้ย โหสารเซียถีบจับ กดนะฮะกดฟัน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 ทีเดียวก็ตายแล้วผมแต่ผมเห่อไปนิดหน่อย มันไปหน่อยนะ เกมนี้มันมากจริงเอาจริงนะ ถือว่าเกมต่อสู้ที่แบบสนุกสุดแล้วแล้วก็แปลกด้วยฮะเอา เสกอาวุธมาอีกแล้วฮะเป็นอะไรฮะ คนเล็กหมัดเหล็กเทวดาจังหวะนี้ฮะกระโดดสูงๆขวาค้างแล้วก็ทุ่ม อย่างกับมวยปั้มอุ้ยไปจี มันจากไหนอะเนี่ย จะรอเหี้ยอะไรครับลุยดีครับ <laughs> อันนี้ อีกขวาค้างชาร์จ ทุ่มทุ่มต้องทุ่มอย่างกับมวยปั้มฮะสแลมดังหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ทุบอีกทีนะ จังหวะนี้ จริงๆก็ทุบธรรมดาได้ฮะแต่ถ้าทุบแบบนี้ก็จะดีกว่า damage แรงนะครับผม โอเครถถังอีกคันนึง เดี๋ยวไปตีสูงๆกัน ขวาค้างชาร์จแล้วก็ ทุ่มทีเดียวฮะ ยิงสูงยิงแรงนะครับผมนะจะรอเฮียอะไรล่ะ <laughs> ไปต่อดิฮะ เฮ้ย โหปีลอยมาแต่ไกล ตัวนี้จะเป็น hunter นะครับผม โหดมากเอาจริงโหดยิงมาเยอะๆนี่ยิงสู้ไม่ไหวฮะอันนี้ก็แปะเสกอาวุธอีกนะฮะ เป็นดาบเทวดาเมื่อกี้หมัดเทวดาแล้วอันนี้เป็นดาบเทวดานะฮะ <laughs> ลอยเหี้ยอะไรล่ะ ลุยดีครับ คลิกขวาค้างชาร์จเหมือนกันเหมือนไก่ค้อนแหละแต่อันนี้แม่งแรงกว่าเว้ย กดแท็บล็อกเป้านะฮะ ต้องฟันค้างมันจะฟันมันจะชาร์จฟันนะฮะ มันจะชาร์จฟันแล้วมันจะ แรงขึ้นเนี่ยนะ คนเล็กดาบเทวดานะต้องกินต้องกินกิน จะรอเหี้ยอะไรล่ะ รอเหี้ยอะไรล่ะ ถีบดิฮะ จังหวะนี้ ไม่กลัวฮะมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะเอ้ย เอ้ย ต้องดูโอ้โหหัวปีมาแต่ไกลเลย ไม่ต้องลงไม่ต้องล็อกและรำคาญว่ะ ไม่ต้องล็อกแล้ว นี่ถ้าคลิกขวาธรรมดามันจะ วิ่งไปฟันนะฮะ ซึ่งมันจะแรงเฮ่เฮ่มากมันจะแรงมาหน่อย ต้องจับกินนะ ตัวสุดท้ายรอยเหี้ยอะไรล่ะจับรถคว้างดิจับรถคว้างดิฟันฟันฟันอย่างเป็นจังหวะ อย่าไหว้ครูเยอะดิเฮ้ย ต้องอย่างนี้ต้องดู อันนี้จะเป็นทหารแบ็กวอตนะ แบ็กวอตจะเป็น ทหาร จะเรียกว่าเป็นคอมมานโดก็ได้นะ จะเป็นคอมมานโดเรียกว่าทหารคอมมานโดก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะ แต่ผมเรียกแบ็กวอตนะ เอาให้มันแบบเข้าใจไปเลย จับรอยเหี้ยอะไรแล้วก็ไปครับ <laughs> วิ่งดีฮะจังหวะนี้ แบ็กวอตมันสั่งกำลังเสริมมาต้องไปเก็บตัวหัวหน้าก่อน ล็อกเป้า กด E จับคลิกขวา ทูมแบบสโลว์ต่อยรัวต่อยรัว ปล่อยพลังขี้ออกมา <laughs> ปล่อยพลังระเบิดหมอยมานะ <laughs> ถึงกันหน้ารอ มาดมาดมาด มองไปท้องฟ้า อย่าไปแตะขอบฟ้านะ เห็นฉากซีนออกมานะ เราเหลือน้อยกว่า 1 ชั่วโมงนะ
The last person responsible for all of this
อะไร ต่อ เราจะเป็น ผู้รับผิดชอบคนสุดท้าย
dies tonight.
ในการแห่งความตายคืนนี้
You think you're ready?
เราจะทำไงจะเอาพวกนี้ออก ไง
I was made for this.
เราสร้างเพื่อสิ่งนี้ สรุปก็คือ แผนของเราก็คือจะเอาพวกทหารเนี่ยนะ กำจัดทหารแม่งให้หมดนะครับผม เพราะพวกนี้อยู่ไปมันก็ เป็นขยะอยู่ดีนะ เนาะ คือสรุปง่ายๆคือทหารพวกนี้ มันรู้ทั้ง อะไรนะการวิจัยการของการแพร่ระบาดซอมบี้อะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยอะไรมันก็ต้องช่วยโลกแหละเนาะ กำจัดพวกนี้ออกไปให้หมด จะได้ไม่ต้องมา มีเหตุการณ์นี้อีกเนาะอันนี้เป็นการย้อน อดีตไปนะเมื่อ 18 วันที่แล้ว นะครับ ก็จะมีหมอดูไม่ใช่ฮะ <laughs> เป็นหมอพวก หมอวิทย์ไอ้และหมอทดลองวะ <laughs> บอกไม่ถูกว่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็จะทำการผ่าเช็คอวัยวะดูว่าทำไมเรา อึด ไม่ตายอะไรประมาณนี้ผมฟื้นฟูร่างกายอะไรไวขนาดนี้ครับผม เนี่ยตื่นแล้วนะ รอเหี้ยอะไรล่ะ <laughs> ก็วิ่งออกดีครับแจ้งตำรวจ191โทร191 อันนี้ย้อนไปช่วงที่อเล็กเมอร์เซอร์เป็นแบบ ไงนะยังอ่อนไหวอยู่อะร่างกายยังอ่อนแออยู่อะนะ ทำอะไรก็มึนหัวไปหมด นะเสียงวุ้งวิงวุ้งวิงออกมากุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง น่ารักอะไรประมาณนี้ ปับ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 เสียงอะไรวะอ๋อฮอของคอมมานโดมาครับผม คอมมานโดแบ็กวัต ลงมาแล้วฮะ ไปไปไป หมอบลงตอนนี้ ไม่ฉันจะฟัง <laughs> โอ้โหด่าใหญ่เลย ไม่หมอบไม่หมอบต้องยิงนะต้องยิงต้องเก็บ ให้นัดเดียวก็ตายแล้วล่ะ <laughs> ไปยิงทีก็3นัดเลย โอ้คีศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ฮะ <laughs> ชิบหายแล้วเจออเล็ก แบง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  แต่ก็ไม่ตายฮะเพราะว่าอเล็กเป็นผู้ติดเชื้อนะครับผม อย่างที่บอกไปนะ ทำไงต่อฮะอเล็ก กระโดดข้ามมาจังหวะนี้ วิวอย่างกับ jumper ดิ เชียร์แม่งเก่งยินเป้าขาดแน่เลย อู้ยยังไงดีเก่งตัวนี้แพงด้วยเนี่ย <laughs> ไปต่อเลยจังหวะนี้ ผมก็จะพยายามพากแบบไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดพากไม่หยุดพูดอะไรประมาณนี้ผมถ้าผมหยุดพูดไปนี่ผมจะคิดไม่ออกนะ โอเคหาทางออกก่อนแป๊บนึงเฮ้ย ส่วนเรื่องภาษาอังกฤษบอกตรงเลยว่า <laughs> แปลได้เป็นบางคำเอาจริงๆนะ <laughs> จริงๆผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่หรอกนะแต่ก็พยายาม แปลเท่าที่ได้แล้วกันนะฮะเพื่อจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ที่รู้ว่าผมเน้นเอามันอ่ะเอาจริงๆผมเน้นมันจริงอย่างเนี้ยตอนนี้ฮอกำลังไล่ล่าไล่ตูดอยู่ไล่ตามตูดอยู่ นะ โอ้ยครั้งนี้แม่งบินเร็วว่ะแม่งบินเร็วว่ะ แม่ง <laughs> ลอยเหี้ยอะไรวิ่งไปตามลูกศรดิ ไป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 ทำไมครั้งนี้ฮอมันบินช้าจังวะ อุ้ยปีมาหัวปีมา ถึงกับยกรถนะ
What are you gonna throw at me next, huh? What do you want from me?
ต้องอะไรตามจากฉัน โอเคเป็นการสอนนะกดแท็บล็อกเป้าหมายฮะแล้วก็เลื่อนเมาส์เป็นการเลือกเป้าหมายฮะแล้วก็คลิกซ้าย กว้างยังไม่พอ ถีบซ้ำถีบซ้ำ พอระดับ hard นี่ มันจะตายยากขึ้นนะครับผมพวกทั้งทหารรถถัง monster อะไรประมาณนี้ครับผม มันจะตายยากนะ ไปขึ้นตึกเนาะ skill การวิ่งการกระโดดนี่ยังไม่โอเคอยู่ในช่วงแรกๆนะต้องพยายามฝืนหน่อย เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็อัปเกรด skill ได้นะ รอเหี้ยอะไรล่ะ ขึ้นตึกดิ เฮ้ย เฮ้ย ไป
Now I gotta kill them too.
ขึ้น บนตึกแล้ว หอกระดิ่วก็ไล่ตามไม่เลิกนะ <laughs> มันเป็นอะไรกับเรามากวะเนี่ยเอารอเหี้ยอะไรล่ะ คว้างดีครับคว้างมันให้เราคว้าง กด E ก่อนนะล็อกเป้ากะระยะดีแล้วคว้างจังหวะนี้ทีเดียวถึงกันล่วงถึงกันล่วง ตัวหลังด้วยเอาไม่โดนเอาอีกฮะต้องเอาอีกรอเหี้ยอะไรล่ะนี่คว้าง <laughs> ยังกดแม่นเลย <laughs> Object Complete นะ โอ้ยตอนนี้เมาอะ เมาเชื้อเมาเชื้อ <laughs> ถึงก็สุดอะสุดรูเตี๋ยวจริงๆนะ ปวดขี้ปวดท้องขี้นะอ้าวชิบหายละ ทหารมานะคอมมานโดมาคอมมานโดมา พบเป้าหมายแล้ว แบ่งไปนัดหนึ่ง ถึงก็หลับแต่จริงๆยังไม่ตายครับมันแกล้งตายไปงั้นแหละเนาะ เป้าหมายตายแล้ว พร้อมได้แล้ว รออยู่ที่นั่นนะ แต่ก็ไม่สายเกินไปแล้ว <laughs> โดนจับทุ่มเรียบร้อยแล้วผม ดูดอ๋อขี่ขึ้นสมอง <laughs> เนี่ยอันนี้จะเป็นหัวหน้าทหารนะครับผมไอหัวหน้าคอมมานโด ในเกมนี้มันจะมีหัวหน้าคอมมานโดด้วยนะครับผม นะมีหัวหน้าหมู่ประจำอยู่แล้วนะครับผม นะ โอเคมันจะสอนเรา ให้เราจับดูดนะครับผมจับดูดจับดูดนะครับ <laughs> รายงานมา เป้าหมายเฮียนั่นอยู่ไหน กด E นั่นอยู่นี่ไงแล้วสัตว์จับทุ่มแม่งเลยด่าตัวเหรอ รอยเฮียอะไรล่ะ จับดูดดิครับ โอ้โหขี้ขึ้นสมอง มันจะเป็นภาพย้อนอดีตนะครับผม
Your mother with that mouth?
ว่า ทหารในนี้ก่อวีรกรรมอะไรไว้ภาพความทรงจำมันก็จะขึ้นมานะครับผม
Saddle up. You got a CP. Move it.
ทุกเรื่องราว ทุกเรื่องราวมันมีค่า แล้วก็กลับร่างเป็นเหมือนเดิมได้ เสื้อจากที่แบบเป็นรอยเลือดตอนนี้หายไปแล้วนะ เพราะมันเพิ่มเลือดด้วยนะครับผม
She is.
ตอนนี้ต้องการไปหาพี่สาวนะครับผม
I need to find her.
ต้องการหามัน นะ
Dana.
ดาน่า มีพี่สาวชื่อดาน่านะครับผมเราต้องไปหาเขา ไปเช็คดูว่าเขาปลอดภัยดีไหม
Hopefully she'll be able to tell me something.
Anything.
วิ่งไปฮะ อย่างกับ assassin แต่ assassin ไม่ขนาดนี้นะ เฮ้ยต้องช่ำชองหน่อย อย่างกับ free running monster ไปวิ่งไปลูก สนุกเลยจังหวะนี้ ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก ปุ๊บ
Soldiers.
โอ้โหทหารเต็ม
If they know who I am, they probably know who she is. I need to get to a good viewpoint and scope the area out.
เรา ต้องการไปแบบดีๆนะผมไปหาเขาแบบดีๆนะไปแบบย่องๆนะครับผม อย่าทำ alert เดี๋ยวเสียระบบ <laughs> อย่าทำ alert นะครับผมเดี๋ยวเสียระบบ ไป พยายามอย่ากระแทกแรงมากเพราะว่าทหารพวกนี้มันจะตื่นในเรื่องเสียงกระแทกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะนะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอ่ะ ดูดิ เอาเชี่ยเดี๋ยวไป mark point ก่อน เนี่ยเดี๋ยว
They know I'm coming. I have to think about this.
ทหารออกมาเต็มเลย เนี่ยเดี๋ยวโดดโชว์เลยว่าทหารมันจะตื่นขนาดไหน เนี่ยฮะมันจะเป็นหลอด alert นะครับผมถ้าหลอดสีเหลืองเต็มขึ้นมานี่มันก็จะแดงแป๊กแสดงว่า alert แล้วนะครับผมคือเราต้องสู้แล้วนะฮะต้องสู้หรือหลบหนีก็ได้นะตามใจ
Now I can get inside.
กระโดดลงแม่งเลยดูดิ เนี่ยทหารทหาร คอมมานโดวิ่งมาดวลเต็มเลยเนี่ยเราเป็นหัวหน้าหมู่แล้วผมเราก็วิ่งชนไม่ต้องกลัวโดนเพื่อนด่าเลย นะ เนี่ยมันก็จะดิส อะไรวะไอ้มันจะวัทยาหัดนะ <laughs> วัทยาหัดให้นะครับผม โอเคแล้วก็เข้าไปในบ้านของพี่สาวนะครับผม อ้าวนี่แหละคนนี้แหละดาน่าครับผม ต่อยเลย เมื่อกี้ก็ทำคำเรานะครับผม <laughs> ต้องจัด ไม่เป็นอะไรนะ พี่สาวอย่างสวย <laughs> ไม่แปลกหรอกมีแต่ทหารจ้องจะจับอะ
Jesus.
นะ
Something fucked up was going on at Gentek. What the hell happened to you, Alex?
เกนเท้งน่าจะเป็นพวกอันนี้หรือเปล่าวะไอ <laughs> หมอเมื่อกี้เนี่ย ที่บอกไปอะ
The whole fucked up organization for weeks. I was poking around to get you information. Don't you remember? You wanted to find out what was going on at the highest levels at Gentek. Anything about the director of research. Are you okay?
Do you know what happened?
โอเคกระโดดมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Is there somewhere we can go?
Yeah.
<laughs> เดี๋ยวมีคนโทรมาเดี๋ยววางสายก่อน ปัดโท โทรไม่เป็นเวลาเลย <laughs> วันอื่นๆไม่โทรก็ไม่โทร ตอนนี้ก็ไป safe house ของดาน่านะครับผม
It's a friend's place. They're gone for a year.
ดาน่านี่ safe house เยอะจริงๆเอาตรงๆเลยนะ เยอะจริงๆจะเป็น
Any idea what this all means?
No,
กระดาน
I'm gonna find out. I mean, this is a story of the century.
พวก กระดานข่าวอะไรประมาณเนี้ยเต็มโต๊ะไปหมดเลยเต็มโต๊ะดาน่าหมดเลยนะ
The They were waiting for me at my place. It's Most definitely yours.
Where do I live?
There.
You'll be here when I get back. It's best you stay put. Probably come in the city to pick up close.
Yeah.
ครับ ด้านหน้าเขาจะ support ให้นะครับผม <laughs> support ให้ในการอยู่ในห้องนี้นะ แล้วก็บอกข่าวสารความคืบหน้าอะไรประมาณนี้ครับผม นะโอเคอเล็กออกมาแล้ว mission complete นะครับผม ได้ตังมา 5,000 บาท <laughs> จริงเรียก 5,000 EP ครับผม แต่ผมเรียกง่ายๆ 5,000 บาท นะ รอเหี้ยอะไรล่ะ <laughs> วิ่งดีค่ะ
Control. But they have no idea what I'm capable of.
โอ้ อย่าง Assassin ยิ่งกว่า Assassin อีก ปีนกำแพง ปีนบ้าน ปีนตึกเนาะ แต่อยากให้เกม Assassin แม่งแบบ ทำ map ในเมืองเลยอะ <laughs> อยากให้มีภาคแบบทำแบบในเมืองอะ จะหนุกน่าดูเลย อารมณ์เหมือนมันมาว่าเล่น Assassin ผสม Splinter Cell มั้ง ไม่รู้อะ <laughs> เถิดเลื่อยเปื่อยไปเป็นนั้นเท่านั้นแหละ <laughs> วิ่งไม่เคยเหนื่อยเลย นะ วิ่งไม่เคยเหนื่อยจริงๆ วิ่งต่อไปลูก วิ่งเพื่อเธอ <laughs> ไปไปไปวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ กระแทกนิดกระแทกหน่อยทหารทหารตื่นหมด ภาคแรกจะมีรถตำรวจนะครับผม รถตำรวจก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของพวกทหารแหละนะ มันก็จับตามองเราเหมือนกันนะครับผม เกิดอะไรขึ้นแม่งออกจากรถมาเอาปืนพกมายิงใส่เราเลย <laughs> แต่ว่ามันยิงเราไม่ แต่ว่าปืนตำรวจมันยิงไม่แรงหรอกนะ แต่ต้องเป็นปืนทหารนู่น พวก M16 กับบอมอย่างเงี้ย โอ้โห แม่งยิงทีเลือดยุบ ยุบอย่างกับอะไรเลย <laughs> นี่จะเป็นบ้านของเล็กเมอร์เซอร์ผมนะ กลับ ไปคิดถึง เป้าหมายเข้าไปในอาคารแล้ว ครับ อเล็กก็ดูรูปฮะ อันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของอเล็กแล้วก็แฟนนะครับผม อเล็กมีแฟนนะครับผม ชื่ออะไรนะ ลืม <laughs> เนี่ยโฉมหน้าที่แท้จริงนะเขานะ เอานิ้วชี้ ภาพออกมาอย่างกับหลิวจือสัมผัส ขี้ขึ้นสมองไม่ใช่
Target is hot. Light it up.
จัดการเลย ระเบิดบ้านทิ้ง slow motion ลงแบบดิจิตอลนะครับผม ใครพังบ้านคอ ใครทำบ้านกู
He's the one.
มีเขาคนเดียว คือรถหุ้มเกราะไปแล้วผม รถ APC แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนี่ฮะ โอ้โห มันเรียกสมุนมันมาด้วยเว้ย <laughs> ต้องต่อยฮะจังหวะนี้ นี่จะมีทหารอยู่นายนึงครับผม ถ้ามีโลโก้นี้ขึ้นมาให้รีบต่อยเลยครับผม ก่อนที่มันจะเรียก strike team ขึ้นมาครับผม คือเป็นทีมเฮลิคอปเตอร์แหละนะ คอยมาถล่มเรา ต้องต่อย ต้องเก็บ ต้องเก็บ ต้องจัด ไม่งั้นเดี๋ยวสะบัด อย่าติดต่อ อย่าติดต่อ strike team ไม่ชอบ เล่นสกปรกของจับทุบ จับทุบ อย่าโทร อย่าโทร บอกว่าอย่าโทร ไม่ฟัง เขาบอกไม่ฟัง ชิบหายแล้วฮะ ต้องรีบไปแล้วก่อนที่ จะมีทหารมารับนะครับผม ต้องรีบไปจัดการมันนะฮะ ก่อนจะไปถึงก็ต้องเปลี่ยนร่างนะ โอ้ย วิ่งไม่เร็วฮะ ไม่มี skill พุ่งนี่มัน ยังไงไม่รู้นะ สำหรับเรานะ <laughs> ปกติจะชินกับการใช้ skill พุ่งนะครับผม Object Complete นะ มาแล้ว
Gotta get him out of there.
ต้องรีบจัดการนะครับผม โอเค คลิกขวา report รายงาน โอเคนะครับผม
Got you now.
ได้แล้วตอนนี้ ต้องรีบจัดนะ ต้องรีบเก็บ ต้องรีบเก็บ มานี่ เอ้ย เก็บดิ ทุบ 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 ยังไม่ skip อะดูย้อนอดีต
Doctor, try to keep the discussion high level. I need to know what we're dealing with on the ground.
Its effect is variable. When it does manifest, it makes the Idaho strain look like the common cold. I don't need to remind you gentlemen how close we came to the point of no return in Idaho.
ว่ามีแต่ภาพไอ้นี่เลย แล้วภาพ
Mercer's body
18 บวกอะพวก
is a bomb, filled with this weaponized pathogen waiting to go off.
เชื้อมั่งอะไรมั่งเนี่ย โอ้โห เต็มไปหมด
And now it's loose in the city,
ขยะแขยงแทนนะ <laughs> เวลาเห็นทีอะ
bringing it no matter what it takes. I'd say dead or alive, but I'm not sure those classifications fit Alex Mercer any longer.
วุบขี่คืนสมอง โอ้ยนี่ขึ้นมานะผม พอเราเก็บไอ้พวกนี้เยอะๆปุ๊บเนี่ย มันก็จะเก็บไว้ในเขาเรียกว่ามันจะมีเมนูความจำนะครับผมสามารถ replay ดูได้ ตอนนี้เริ่มกระตุกแล้ว เพราะว่าเมมจะเต็ม นะฮะ สามารถดู replay ซ้ำได้นะครับผม โอเคไป ออกตีห้าไอ้เหี้ยเรียบร้อย
His memories are my memories.
ไป วิ่งดิครับ รออะไร รอเหี้ยอะไรแล้ว วิ่ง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  ไอ้ฮอแม่งก็จับตาดีจังเลย โอเค เปลี่ยนตัว mission complete นะฮะ ได้ตังค์มา 15,000 สบายไปดิ วู้ ภาพอดีตขึ้น ไม่อดีตแล้วมันไม่กี่วันนี้เอง
Revenge was the only clear thought in my head. The only one I could call mine. I knew Gentek was the key. It made sense. I'd worked there.
ตึกเกนเท นนี่
I'd had Dana investigating its operations.
ตึกบ้านเกิดมันเลยก็ว่าได้นะครับ จุดเริ่มต้นเรา
Blackwatch.
ของเราคือ จุด
Whatever had changed me,
อะไรนะตึกเกนเทงนะฮะ
erased my past. Must have started there.
ตึกทดลอง
I thought if I could find out who was running Gentek, get Blackwatch, erase them too, I could find my past.
ตอนนี้เราถูกล่าอยู่นะครับผม ถูกประกาศจับอยู่ เพราะเราเป็นผู้หลบหนีนะ
Answers.
แล้วก็เล่ามาต่อนะ
I wanted to find out what happened to me. The reason. Someone to blame, someone I could punish. Tell you the truth, I never thought I'd find her. I wish the hell I never had.
วู้ ไป เข้าไปวันที่2นะเดย์ตอนนี้วันที่3แล้วผม Fashion Confirm นี้ Island ตอนนี้ก็จบภารกิจไป1ภารกิจแล้วผมนะครับก็ขอพักเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ครับผมโอเค to be continue <laughs> โอเค to be continue เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืม Subscribe ด้วยนะ
愛するって決めたから愛してそう信じるって決めたからもう信じてゆくだけ。僕らがそう感じるべきことは。